การพันเป็นเกลียว Spiral Turn เป็นการพันทบครึ่งซ้อนกันอย่างต่อเนื่องเป็นเกลียว นิยมพันในอวัยวะทรงกระบอก เช่น ท่อนแขน ท่อนขา มีวิธีการพันผ้าดังนี้ ใช้มือข้างที่ถนัดถือม้วนผ้า โดยให้ม้วนผ้าหงายขึ้น ใช้มือที่ไม่ถนัดจับปลายผ้า วางปลายผ้าบนตำแหน่งของจุดที่จะพันผ้า ถ้าเป็นที่หน้าแข้ง นิยมพันตั้งแต่ปลายนิ้วเท้า พันรอบจุดที่จะพันหนึ่งรอบปลายเท้า แล้วค่อยๆวนทับชั้นล่าง ครึ่งส่วนของความกว้างของผ้า แล้วหมุนให้เป็นเกลียวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนคลุมบาดแผลหรือส่วนที่ต้องการพัน สังเกตว่าทุกรอบที่พันทบกันต้องมีระยะห่างเท่าๆกันการพันเกลียวทบกลับ Spiral Reverse ทุกครั้งที่พันหนึ่งรอบ จะทบกลับมาเหมือนก้างปลา นิยมพันในอวัยวะทรงกรวย เช่น ปลายแขน ปลายเท้าขึ้นไป มีวิธีการพันผ้าดังนี้ ใช้มือข้างที่ถนัดถือม้วนผ้า โดยให้ม้วนผ้าหงายขึ้น ใช้มือที่ไม่ถนัดจับปลายผ้า วางปลายผ้าบนตำแหน่งของจุดที่จะพันผ้า ถ้าเป็นที่ข้อมือ นิยมพันตั้งแต่ปลายนิ้วมือ พันรอบจุดที่จะพันหนึ่งรอบปลายมือ แล้วค่อยๆวนทับชั้นล่าง ครึ่งส่วนของความกว้างของผ้า พันผ้ากลับเป็นมุมจากบนลงล่าง ผ้าในแต่ละรอบจะขนานกัน และสลับกลับของผ้าจะซ้อนเท่าๆกันพอดี และต้องมีระยะห่างเท่าๆกัน เพื่อความสวยงาม
การพับแบบ Figure of Eight Turn เป็นการพับอวัยวะที่เป็นข้อ เช่น ข้อเท้า ข้อศอก เป็นต้น วิธีการพับคือ จะพัน Circular Turn สองรอบก่อน แล้วก็จะพันขึ้นอ้อมเป็นเกลียวเหมือนเลขแปด โดยให้ผ้าเหลื่อมเท่ากัน แล้วก็พัน Circular Turn สองรอบ จากนั้นก็เก็บผ้าเป็นมุมสามเหลี่ยม
ผ้าสามเหลี่ยม เป็นผ้าพันแผลที่ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม ขนาดของผ้าสามเหลี่ยมขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ใช้ และมีหลักการใช้เช่นเดียวกับผ้าพันแผลชนิดม้วน การใช้ผ้าสามเหลี่ยม การคล้องแขนในกรณีที่มีกระดูกต้นแขนหักหรือกระดูกปลายแขนหัก เมื่อตกแต่งบาดแผลและเข้าเฝือกชั่วคราวแล้ว จะคล้องด้วยผ้าสามเหลี่ยมตามลำดับ วิธีทำนะคะ หนึ่ง วางผ้าสามเหลี่ยมให้มุมยอดของสามเหลี่ยมอยู่ใต้ข้อศอกข้างที่เจ็บ ให้ใช้ผ้าด้านทบพาดไปที่ไหล่อีกข้างหนึ่ง สอง จับใช้ผ้าด้านล่างตลบกลับขึ้นข้างบน ให้ใช้ผ้าพาดไปที่ไหล่ข้างเดียวกับแขนข้างที่เจ็บ สาม ผูกชายทั้งสองให้เป็นปมอยู่ตรงร่องเหนือกระดูกไหปลาร้าด้านหลัง ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการเก็บปลายที่ข้อศอกนะคะ โดยการเก็บปลายเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดลอดออกมาค่ะ